นกฟีนิกซ์เพลิงตนหนึ่งถูกจับได้ในตาข่ายเหล็กชายคนหนึ่งตั้งใจจะนำมันไปถวายพระราชาฟีนิกซ์ผู้โชคร้ายอ้อนวอนขอให้ชายคนนั้นปล่อยมันไประหว่างนั้นเองน้ำตาอันร้อนระอุก็ไหลรินออกมาภาพความเศร้าโศกของฟีนิกซ์ทำให้ชายผู้นั้นเกิดความสงสารในทันใดเขาก็คลายตาข่ายหนักนั้นออกฟีนิกซ์ที่ได้อิสรภาพคืนมาดุจดั่งการเกิดใหม่จากเถ้าถ่านมันเหลือบมองชายคนนั้นด้วยความขอบคุณก่อนจะกางปีกขนาดใหญ่อันสดใสบินทะยานสู่ห้วงฟ้าฟีนิกซ์เป็นสัญลักษณ์แห่งความเป็นสิริมงคลการที่มันได้ทิ้งเครื่องหมายแห่งสิริมงคลไว้ณที่แห่งนี้ย่อมเป็นนิมิตหมายว่าปีใหม่นี้จะก้าวเดินอย่างราบรื่นและประสบความสำเร็จสมดังความปรารถนาทุกประการเรื่องราวเริ่มจากม้าขาวตัวนี้ซึ่งแต่เดิมเป็นม้าศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์ระหว่างที่ยามเฝ้าคอกม้าไปงานเลี้ยงท้อพันปีมันก็แอบหลบหนีลงมายังโลกมนุษย์ด้วยความที่ไม่คุ้นเคยพื้นที่ม้าตัวนั้นพลัดตกน้ำโชคดีที่อัฟฟันติพบเข้าและช่วยชีวิตไว้ได้เพื่อตอบแทนพระคุณม้าสัตว์จึงเปลี่ยนร่างเป็นลานิเทิร์นคอยปกป้องอัฟฟันติอย่างเงียบๆพร้อมทั้งนำม้าพลังสองตัวมาให้เขาเป็นของขวัญแต่เนื่องจากการมาถึงของม้าพระเจ้าเมื่อคืนทำลายทุ่งข้าวสาลีขนาดใหญ่เจ้าของฟาร์มจึงรีบวิ่งไปที่อวันติอย่างก้าวร้าวลาตัวเล็กๆเห็นรูปร่างทำให้วาติขีดตัวเอง จากนั้นเสียงวือวาก็ห่างออกไป 108,000 ไมล์นี่ลาตรงไหนนี่แยกได้ชัดเจนว่าเป็นลัมโบกินีบนบกแต่เวนทีก็ยังตัดสินใจขาย BMW 2 คันเพื่อชดเชยความเสียหายให้กับเจ้าของฟาร์ม ทันทีที่พวกเขาเข้าไปในตลาดก็ถูกจับตามองจากหลายคนและดูเถิดฉากนี้ถูกมองในสายตาของกษัตริย์ที่โลภมากเวนทีที่ทำอะไรไม่ถูกได้แต่มองกษัตริย์ยึด BMW เป็นของตัวเองลาตัวเล็กๆที่อยู่ข้างๆกลับไม่ชอบพฤติกรรมเผด็จการของกษัตริย์จึงเป่านกหวีดดังโดยตรงเห็นเพียงรถ BMW 2 คันพังประตูออกมาได้ในพริบตาโดยไม่คิดว่ากษัตริย์ที่ยังไม่ลงจากรถถูกดึงออกมาพร้อมกันในที่สุดกษัตริย์ผู้สูญเสียการควบคุมก็ก้มหัวลงไปในแป้งและกลายเป็นหิมะขาวในพริบตา แม้กษัตริย์จะเสียพระพักตร์ใหญ่หลวงต่อหน้าประชาชนพระองค์จะทรงประหารชีวิตอวันทีเพราะเหตุนั้นไม่ได้กษัตริย์ผู้ฉลาดแกมโกงจึงให้วิธีการลบล้างบาปแก่วันติที่ลึกที่สุดของทะเลทรายมีนกไฟดุร้ายตัวหนึ่งอาศัยอยู่ซึ่งมักจะโจมตีทหารของกษัตริย์ตราบใดที่อวันติสามารถกำจัดมันได้เขาจะไม่เอาผิดเขาในข้อหาละเมิดกษัตริย์อีกต่อไปอวันติที่ทำอะไรไม่ถูกจึงต้องพาลาเข้าไปในอาณาเขตของนกไฟตัดสินจากอาวุธชุดเกราะที่เต็มพื้นที่นี่ไม่รู้ว่าถูกกลืนไปกี่ทหารมนุษย์แต่แวนติยังคงทิ้งถั่วที่เตรียมไว้ล่วงหน้าลงบนพื้นทรายตำนานเล่าว่าถั่วชนิดนี้สามารถทำให้นกไฟอ่อนตัวลงทั้งตัวและสูญเสียกำลังรบเมื่อเวลาผ่านไปใต้พื้นทรายด้านหน้าก็ส่องแสงสีแดงจริงๆทันใดนั้นก็มีเปลวไฟลุกโชนออกมาจากพื้นดินมองอย่างใกล้ชิดว่านกไฟนี้คืออะไรแต่เป็นนกฟีนิกซ์ไฟที่ฝึกฝนมาหลายหมื่นปีนกฟีนิกซ์ที่เพิ่งตื่นขึ้นมากระโดดขึ้นสู่ท้องฟ้าเมื่อเห็นนกฟีนิกซ์ทิ้งลมและไหลไปตามน้ำในขณะนี้จะสามารถโชคดีได้อย่างแน่นอนนกฟีนิกซ์พบว่าอาหารบนพื้นตื่นเต้นขึ้นมาทันที มันกระโดดนิ้วกล้วยไหมและคว้าถั่วโยนมันขึ้นไปในอากาศโดยตรงแล้วกระโดดขึ้นไปเชื่อมต่อปากอย่างสง่างามและในที่สุดก็กลืนเปลือกหอยด้วยกัน เมื่อนกฟีนิกซ์กินมากขึ้นเรื่อยๆร่างกายของมันก็เริ่มอ่อนแรงและยืนไม่มั่นคงแต่ถึงกระนั้นมันก็ยังไม่สามารถต้านทานการล่อลวงของอาหารและล้มลงกับพื้นหลังจากคว้าถั่วเม็ดสุดท้ายก่อนที่ฟีนิกซ์จะหมดสติฟีนิกซ์จะกลืนถั่วเม็ดสุดท้ายลงไปก่อนที่จะหมดสติไป ดังนั้นนกฟีนิกซ์ไฟจึงถูกฝ่ายชายจับได้และฝ่ายชายก็พร้อมที่จะนำกลับไปถวายในหลวงนกฟีนิกซ์ที่น่าสงสารขอร้องให้ผู้ชายปล่อยตัวเองก่อนที่จะหลั่งน้ำตาร้อนออกมาท่าทางเศร้าของนกฟีนิกซ์ทำให้ผู้ชายเกิดความอายผู้ชายก็แก้ตาข่ายเหล็กหนักออกทันทีนกฟีนิกซ์ที่ ได้รับอิสรภาพอีกครั้งเป็นเหมือนนิพพานเกิดใหม่มันมองผู้ชายอย่างซาบซึ้งใจแล้วโบกปีกขนาดใหญ่พุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้านกฟีนิกซ์มีความหมายถึงความเป็นสิริมงคลการทิ้งความเป็นมงคลไว้ในขณะนี้จะสามารถรามปรือและคิดสิ่งต่างๆให้สำเร็จได้ เพื่อเป็นการตอบแทนบุญคุณของผู้ชายฟีนิกซ์ได้ทิ้งขนนกแท้ดั้งเดิมไว้ซึ่งสามารถปกป้องผู้ชายจากอันตรายในยามวิกฤตแต่เนื่องจากวันทีไม่ได้พูดถึงนกฟีนิกซ์ที่ถูกจับโดยกษัตริย์วันทีจึงอยากนำขนที่แท้จริงดั้งเดิมออกมาพิสูจน์ตัวเองแต่ไม่คิดว่าขนในขณะนี้จะมืดมนและน่าเกลียดกว่าขนไก่ซึ่งทำให้ทุกคนหัวเราะจนท้องคัดท้องแข็งกษัตริย์ทรงเห็นว่าอวันติเล่นกับตัวเองจึงสั่งให้ประหารชีวิตอวันติในที่เกิดเหตุ ขณะที่เพชฌฆาตยกขวานขึ้นขนนกแท้ดั้งเดิมก็ลุกไหม้อย่างกระทันหันทุกคนเงยหน้าขึ้นและพบว่านกฟีนิกซ์รู้สึกถึงอันตรายของเวนทีและรีบมาทันเวลาจากนั้นมันก็ตกลงมาเหนือเมืองเล็กๆและแสงไฟที่อบอุ่นล้อมรอบเมืองทั้งเมืองทันทีในเวลานี้ทุกคนเชื่อว่าอวันติไม่ได้โกหกและเรียกอวันติว่าวีรบุรุษกษัตริย์ที่ทำอะไรไม่ถูกจึงต้องให้รางวัลแก่วันติต่อหน้าทุกคนแต่ลับหลังเก็บความแค้นไว้ในใจมานานแล้ว หลังจากนั้นไม่นานกษัตริย์ก็ออกคำสั่งเขาให้อวันติไปปลุกเจ้าหญิงน้ำแข็งและหิมะบนยอดเขาหิมะแล้วนำมันกลับมาแต่งงานกับราชินีการเดินทางครั้งนี้เป็นอันตรายและกษัตริย์ทรงเชื่อว่าอวันติจะต้องตายระหว่างทางแน่นอนหารู้ไม่ว่าอวันมีครอบครัวม้าวิเศษเป็นผู้ช่วยในไม่ช้าพวกเขาก็มาถึงยอดเขาหิมะแต่ประตูที่ถูกแช่แข็งด้านหน้าได้ปิดกั้นเวนทีไว้ข้างนอกในขณะที่เวนทีหมดหนทางขนแท้ดั้งเดิมก็ลุกไหม้อีกครั้งแล้วเจาะเข้าไปในประตูน้ำแข็งประตูน้ำแข็งที่หนักหน่วงของฟูกกลายเป็นน้ำแข็งทันทีมู่ตัวเล็กๆสี หน้าตัวถูกพัดลงไปและในที่สุดก็แช่แข็งเป็นกระสุนน้ำแข็งและติดอยู่บนหน้าผาเวนที่เดินเข้าไปในพระราชวังน้ำแข็งและหิมะอย่างระมัดระวังและในที่สุดก็ได้พบกับเจ้าหญิงน้ำแข็งและหิมะในตำนานเมื่อขนที่แท้จริงดั้งเดิมปลุกมันจากการนอนหลับ แต่เมื่อเจ้าหญิงน้ำแข็งและหิมะรู้ว่าจะแต่งงานกับเธอเป็นชายชราที่แย่มากเขาก็บอกว่ายอมตายดีกว่ากลับไปอยู่กับอวันตีจากนั้นดึงอวันตีกระโดดลงจากหน้าผาว่านจางโดยตรงโชคดีที่ตระกูลม้าน้อยปลุกปั่นปีกให้ทันนี่จึงช่วยพวกเขาได้สำเร็จอวันติพาเจ้าหญิงกลับไปที่พระราชวังอย่างราบรื่นแต่เจ้าหญิงปฏิเสธที่จะแต่งงานกับกษัตริย์โดยอ้างว่าขาดแหวนหัวใจมหาสมุทร รักของคุณยายหลังจากทราบว่าแหวนถูกปลาวาฬยักษ์ย้ายกลืนกินกษัตริย์ก็เรียกเวนทีทันทีและเห็นได้ชัดว่าภารกิจในการกู้คืนแหวนตกอยู่ที่เวนทีอีกครั้งทันทีที่ภาพเลี้ยวไปเวนทีขี่ม้าและบินบนทะเลอันกว้างใหญ่บังเอิญมีคนหนึ่งถูกฝูงนกนางนวลชนลงไป เมื่อครอบครัวหมาดุยดึงอวันขึ้นมาอีกครั้งก็พบว่าปลาวาฬยักษ์ย้ายตัวหนึ่งอยู่ข้างหน้าถูกล็อกอย่างแน่นหนาบนพื้นผิวทะเลบนหลังของมันมีเกาะเล็กๆที่เขียวชอุ่มปลาวาฬยักษ์ย้ายหลั่งน้ำตาเป็นตันหลังจากเห็นอวันติ เวนที่เข้าใจว่าวานยักษ์กำลังขอความช่วยเหลือจากเขาเวนทีใจดีตัดสินใจช่วยให้วานยักษ์ย้ายได้รับอิสรภาพอีกครั้งเขาขี่ลาตัวหนึ่งและแทงเข้าไปในรูจมูกของปลาวาฬยักษ์ลาตัวเล็กๆใช้ขนบนปีกของเขาเกาโพรงจมูกของปลาวาฬยักษ์ย้ายอย่างต่อเนื่องปลาวาฬยักษ์ย้ายรู้สึกคันมากทันที จากนั้นแรงของความแห้งแล้งในร่างกายก็ระเบิดออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจจามขนาดใหญ่มากพ่นออกมาเหมือนภูเขาไฟระเบิดโซ่เหล็กหนานั้นในที่สุดก็ถูกตัดขาดอย่างแข็งขัน ในที่สุดปลาวาฬยักษ์ย้ายก็หลุดพ้นจากสถานการณ์ที่ยากลำบากและกลับไปที่ลึกลงไปในทะเลเพื่อขอบคุณอวันติปลาวาฬยักษ์ได้ส่งกุ้งเครฟิชส่งแหวนเพชรที่ทำจากทองคำบริสุทธิ์มาไม่คิดว่านี่จะเป็นหัวใจของมหาสมุทรที่กษัตริย์ต้องการคืนแต่อวตารลังเลเพราะถ้ากษัตริย์ได้รับแหวนวงนี้เจ้าหญิงก็ไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธที่จะแต่งงานกับกษัตริย์อีกต่อไปปรากฏว่าหัวใจของเวนที่ตกหลุมรักเจ้าหญิงมานานแล้วและเขาตัดสินใจที่จะทุ่มสุดตัวเพื่อเจ้าหญิงพอตกดึกอวันติก็พาเจ้าหญิงหนีไปอย่างเงียบๆโดยไม่คาดคิดฉากนี้ถูกรัฐมนตรีที่อยู่ห่างไกลมองในสายตาของพวกเขาแต่ทั้งสองก็ถูกรัฐมนตรีพาทหารจับก่อนที่จะหลบหนีกษัตริย์ได้ยินเสียงเคลื่อนไหวและหยิบอาวุธมาที่หน้าต่างเขาเห็นลาตัวเล็กๆที่อยู่ห่างไกลเหนี่ยวไกโดยตรงโดยไม่พูดอะไรสักคำลาตัวเล็กๆที่ถูกกระสุนยิงตกลงมาจากท้องฟ้าอย่างแรงทันทีเพื่อจะช่วยคนอวันติให้พ้นเจ้าหญิงได้ทูลกษัตริย์ถึงความลับแห่งชีวิตนิรันดร์ของพระองค์แต่กษัตริย์ที่มีไหวพริบก็เชื่อครึ่งกลางความสงสัยในเวลานี้รัฐมนตรีที่อยู่ข้างๆได้เสนอความคิดอันขมขื่น ต่อพระมหากษัตริย์วันรุ่งขึ้นที่ประตูพระราชวังทหารผลักกระทะเหล็กขนาดใหญ่3ใบมาหม้อแรกใส่น้ำเดือดหม้อที่2คือน้ำทะเลที่สามารถแช่แข็งคนให้กลายเป็นไอติมได้ในทันทีและหม้อที่3คือนมที่มีพิษสูงตราบเท่าที่กษัตริย์สามารถผ่านหม้อ3ใบได้อย่างราบรื่นก็จะได้รับชีวิตนิรันดร์แต่กษัตริย์เจ้าเล่ห์ไม่ต้องการลองง่ายๆทันทีที่เขาผลักเวนทีลงไปเจ้าหญิงก็ถอดแหวนของเขาทันทีและโยนลงในหม้ออย่างรวดเร็วเวนทีประสบความสำเร็จในการผ่านการทดสอบระดับแรก จากนั้นตกลงไปในหม้อน้ำแข็งที่หนาวเย็นถึงกระดูกอีกครั้งร่างกายของอวันติถูกแช่แข็งเป็นไอติมทันทีในเวลานี้ขนจริงดั้งเดิมของไฟเออร์ฟีนิกซ์วิ่งเข้าไปในหม้อและวันที่ก็ผ่านระดับที่2ได้สำเร็จอีกครั้งแต่เมื่ออวันติตกลงไปในหม้อพิษใบที่3เจ้าหญิงกลับตาโง่ๆเพราะเธอไม่สามารถช่วยอวันติให้พ้นจากกับดักได้จริงๆทุกคนในที่เกิดเหตุคิดว่าอวันติไม่มีกระดูกแล้วต่างพร้อมที่จะจากไปด้วยความเสียใจทันใดนั้นท้องฟ้าก็บินสีขาวของแสงและมองอย่างใกล้ชิดเป็นดอกแดลีไหลจะเรืองแสงซึ่งตกลงไปในหม้อพิษและในพริบตาวันที่อาบน้ำเหมือนนกฟีนิกซ์ไฟเกิดใหม่ ปรากฏว่าเป็นลาตัวเล็กๆที่บาดเจ็บสาหัสได้สู้ชีวิตไปจนสุดโลกก่อนที่จะเหยียบดอกไม้แห่งความเป็นความตายเพียงดอกเดียวในโลกนี้กษัตริย์เห็นว่าอวันติได้รับชีวิตนิรันดร์แล้วไม่ได้พูดถึงเรื่องสงครามว่ากษัตริย์ติดอยู่ในฟองสบู่ขนาดใหญ่และในที่สุดก็ลอยไปยังจักรวาลที่ไม่มีที่สิ้นสุดทุกคนแสดงความยอมรับต่อความกล้าหาญต่างๆของอเวนทีอเวนทีกลายเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของพวกเขาและตั้งแต่นั้นมาก็ใช้ชีวิตที่ไร้ยางอายกับเจ้าหญิง